สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับพี่น้องมื้อนี้ก็เจอกันตอนสายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เลาะมาเบิ่งเห็ดอีกครับมื้อนี้นี่ก็เป็นเห็ดไข่ครับ หนึ่งดอกครับ อันนี้เป็นดอกที่สอง สวยมากครับดอก สองดอกสวยครับ พุ่นอีกเป็นดอกที่สามครับ พุ่นอีกดอกหนึงพี่น้องเอ้ยบ่เห็น นั่งลงแล้วสังเห็นครับ ฝนตกแล้วเห็ดก็งามอยู่ได้พี่น้องบาดนี้ เริ่มงามแล้วเห็ดก็ได้ ก็มีบางส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้ครับ อ้าวนี่อีกดอกน้อยนึงครับ อืม มีแต่หมด อันนี้เขาเรียกว่าแบงเคิงอันนี้ อืมสองดอกครับอยู่นี่ ดอกน้อย มาสองดอก อันนี้อีกจุ่มนึงครับ อันนี้เหลือแค่บางส่วน งามอยู่ดอกนี่ ออกแล้วไม้นี่ก็ได้โอ้ หนึ่งดอกครับ เขาเรียกว่าเหลือครึ่งเดียวครับแบบนี้ โอ้หน้าแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ก็ได้ คุณอีกดอกนึงครับ โอ้ยดอกงามอยู่บาน หน้าแตกอีกแล้วครับ อ้าวเสียหายอีก จุ่มนึงครับ ดอกนี้เจ้าช่างโหดร้าย เหลืออยู่แค่นี้แหละดอกนี้พี่น้องเลย โอ้ดอกนี้สวยมากครับ อืมงามอยู่ดอกนี้ ดอกบานอีกหนึ่งดอกครับ งามอยู่โห งามอยู่พี่น้องเลย นี่อีกดอกนึงครับ โอ้ดอกนี้บักใหญ่เลยโอ้โห หนาพร้อมดอกนี่โอ้ จูมสวยๆเด้อนี่ หอมอยู่หอมอยู่ ว้าว มีดก็บุเข้าเฮ้ย ดอกเดียวก็จนเกือบเต็มก็ยังเฮ้ย อืม ดอกนี้เหลือครึ่งเดียวอีกแล้ว อืม โอ้หมายนี่ออกอยู่แต่ในป่าฮะ บ่สังเกตก็บ่เห็น อืมจนท้องแดงแล้วตัวนี้ ปาดดอกนี่ เบิ่งดูเอาได้อยู่บ่ โอ้ อืมอีกจูมหนึงครับ เกือบไปเกือบผ่าน โอ้ อิหยังเสียนี่ ปาดโถเห็ดก่อใหญ่ครับ อ่า ดอกเดียวก็เต็มแล้วแบบนี้ฮะเดี๋ยวเบิ่งดู โอ้ โอ้ โอ้ดอกบ้างใหญ่ ดอกเดียวบ่ อ่าฮะ เต็มเลยดอกเดียว <laughs> อีกดอกหนึงครับ อ้าวดอกนี้สิเอาได้บ่พี่น้องเอ้ย ปาโถ เสียชีวิตแล้ว อ้าวมีอยู่มีอยู่ นี่ครับ จูมน้อย สองจูม นั่นดอกบานครับ อืม ผลของการหามือนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนที่ได้ของมือนี้ครับก็เป็นเห็ดไข่ทั้งหลายครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้นะแม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แล้วครับมื้อนี้ก็ได้คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ